พระสุริยัน ประธานสงฆ์วัดป่าวังน้ำเย็น เผยถึงกรณีเพจกล่าวหาวัด เป็นแหล่งฟอกเงินบอกอย่าไปให้ค่าโดนมาเกือบทุกปี จะให้หน่วยงานมาตรวจสอบ แต่ไม่เห็นมีใครมาสอบสักครั้ง จากที่เพจดัง CSILA ได้โพสต์ข้อความฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาช่วยตรวจสอบวัดป่าวังน้ำเย็น จังหวัดมหาสารคาม โดยอ้างว่าต้องสงสัยว่าเป็นแหล่งฟอกเงินจากเว็บพนันของนักการเมืองกลุ่มวัยรุ่นสร้างตัวแห่งกาฬสินธุ์นั่น เกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุดวันที่ 17 พฤษภาคม 68 ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่วัดพุทธวนาราม วัดป่าวังน้ำเย็น ตำบลเกิ้ง อำเภอเมืองมหาสารคามบรรยากาศภายในวัดพบว่ามีเหล่าพุทธศาสนิกชนยังหลั่งไหลเข้ามาทำบุญกัน และได้ไปพบกับพระราชวชิรยาภรณ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดมหาชัย พระอารามหลวงประธานสงฆ์วัดพุทธวนาราม โดยเปิดถึงเรื่องดังกล่าวว่าหลวงพ่อเฉยๆเราอย่าไปมองคนกลุ่มนั้นให้เสียสายตาดูไปก็มีแต่ความทุกข์เฉยๆไม่มีประโยชน์ดูแล้ว ต้องให้จิตใจเราสบายดีกว่าพวกนั้นเราปล่อยทิ้งไปไม่มีอะไรที่จะเหนือกว่าธรรมชาติคุณงามความดีเราไปได้เหมือนเงินปลอมกับเงินแท้เงินแท้ ใช้ได้ตลอดไปเงินปลอมใช้ได้ชั่วคราวเดี๋ยวก็ถูกติดคุกติดตารางไปอย่างที่เราเห็น เพราะฉะนั้นอย่าไปให้ค่าต้องหนักแน่นเหมือนที่หลวงพ่อบอกเราดูสิ่งไหนแล้วสบายใจให้ดูสิ่งนั้นดูสิ่งไหนแล้วเป็นทุกข์อย่าไปดูมันไม่มีประโยชน์ต่อจิตใจเราแม้แต่นิดเดียวดูแล้วเขาพยายามเชื่อมโยงไปหลายวัดหลายที่ทำให้ศาสนาขุ่นหมองแต่อย่างไรก็ทำร้ายไม่ได้บ้านเมืองมีคือมีแปรขอให้มีความหนักแน่นอย่าไปหวั่นไหว สำหรับกรณีที่มีการกล่าวหาว่าวัดเป็นแหล่งฟอกเงินทางพระราชวชิรยาภรณ์กล่าวว่าหลวงพ่อไม่เคยเห็นคนบาปมาทำบุญหรอกมีแต่คนบุญมาทำบุญมันไม่มีใครหรอกจะเอาเงินไม่สะอาดมาทำบุญหลวงไม่เคยเห็นเขามาถวาย 20-30 ล้านก็ เพราะเขาทำเหรียญไม่ใช่เขามาถวายยอฟรีทุกอย่างมันมีเหตุ และมีผลไม่มีหรอกใครที่บอกว่าได้เงินสิ่งไม่ดีมาแล้วมาเข้าวัดตนเองก็ไม่กล้ารับหรอกเพราะฉะนั้นอย่าเชื่อมโยงไปให้มันเสื่อมในพระพุทธศาสนาอย่าทำให้คนลังเลใจให้พิจารณาดีๆจะลงอะไรเกี่ยวกับวัด ศาสนาหลวงพ่อโดนมาเกือบทุกปี มีแต่บอกทั้งวัดขาวดำวัดสีเทาบอกจะให้หน่วยงานมาตรวจสอบแต่ไม่เห็นมีใครมาสอบสักครั้งมีแต่อยู่อย่างนั้นเพราะฉะนั้นให้เรามีความหนักแน่นให้ตามองแต่สิ่งดีๆใจรับแต่สิ่งดีๆเราถึงจะมีความสุข